เลยแบบว่า
แฟนผมก็ไม่รู้เล่นเล่นเยอะแล้ว
พี่ตามเอาจริงผมก็อยากมีโบสิ ตอนนี้นะ
มึงคิดว่ามันจะเอาให้ตียังไงถึงกูมีของให้ตีมึงว่ามันติดง่ายมั้ง
ผมว่าติดนะสักสองสามทีอะ
อุ๊ยสวัสดีครับ
ซื้อข้าวไหมคะ
โอ้ย ซื้อครับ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 มานี่เลยครับมานี่เลยซื้อครับซื้อ
เอ้ย
เอากี่กล่องคะ
โอ้โหเอาทุกวันเลยได้ไหม
โหวันละกล่องแน่เลยสภาพนี้
ใช่ครับได้ไหม
ไม่ใช่เอากี่กล่องอะทำข้าวทุกวันเลย
เอาวันละกล่องครับ ได้ไหมหรือว่าเลือกลูกค้าหรือเปล่า
โห วันละกล่องเหรอ
เลือกลูกค้าก็ไม่เป็นไรนะครับขายคนอื่นก็ได้เราไม่สำคัญขนาดนั้นหรอกก็เราก็เป็นแค่คนจนๆไง
งง วันละ10กล่องไม่ได้เหรอ
เราไม่ได้กินจุครับเรากินแค่วันละ3 ชั่วโมงเองเราก็อิ่มแล้วอ่ะ
โอเคเลยข้าวกล่องหนึ่งไม่ถึง3 ชั่วโมงเนาะ
อ้าว
แต่ว่าแบบอีก2 ชั่วโมงไปซื้อกับสาวอีกสองคนนี้เปล่า
ไม่ใช่ครับจะไปซื้อกับใครล่ะก็ผมเจอ
อุ้ยใช่เลยอุ้ยขนาดเพื่อนยังเดินหนีนะดูดีดูดีดี
ไม่ใช่ครับอันนั้นมันก็มันคนที่ตีคุณเมื่อวานไง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับฮะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
อ่าคนเดียวกันเหรอ
คนเดียวกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนเดียวกันครับ
ไม่ใช่เราไม่เคยโดนหนุ่มสุดขาวตี
ไม่ใช่นะ
ใช่ล่ำ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณชื่ออะไรโคฮี
ใช่
เราอะไรนะ
คุณชื่อโคฮีใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับผิดคนแล้ว
อ้าว แล้วทำไมคุณถึงมาขายข้าวกับผมอ่ะ
เอ้าก็เห็นมาไงก็เลยทำขายข้าว
โล โลโล
เอ้า
โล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 
แล้วทำไมอยู่ดีคุณมาขายข้าวถ้าอยู่ดีคุณจะมาขายข้าวได้ไงถ้าคุณไม่เคยเจอผมอ่ะ
สะ เอา เอ้ยเราก็ขายทุกคนไหมอะ
โอ้โหโอเคโอเคโอเค โอเค
คุยแม่ค้าก็ต้องคุยกับลูกค้าเปล่า
โอเคโอเคขอโทษแล้วกันครับที่เข้าไปยุ่งชีวิตคุณน่ะ
เอา งง
พี่ขับเอง
เป็นไรอะเป็นไรอะเป็นไร
ครับเลยครับเลยครับเลย
ก็ดูคุณสิคุณแบบ
เป็นไร
โอ้โหคุณไม่เอาเราเลยอ่ะ
ไม่เราก็เป็นแม่ค้าไงเราก็ต้องคุยกับแบบคนทั่วไปไหม
โอ้โห แล้วคุณชื่ออะไรครับอ่ะถ้างั้น
เอ้ย
เราทำความรู้จักกันใหม่ก็ได้
เชื่อมะม่วงครับ
โอเค
โอเคแบบว่า
เอาสรุปขายไหมครับวันละกล่อง
ขายครับ กี่กล่องก็ขาย
โอเค เอากล่องหนึ่งครับ1053คุณอยู่แก๊งอะไรครับนี่
ไม่ได้อยู่แก๊งค่ะเป็นประชาชน
ทำวันละกี่กล่องครับ
ทำวันละ100กล่องครับ
ฮะ
วันละร้อย
ทำตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ว่างก็ตอนว่างก็เริ่มทำเลย
คุณเริ่มงานกี่โมงครับ
น่าจะทำวันละ8 ชั่วโมงครับ
8 ชั่วโมงเลยเหรอแล้วชีวิตคุณกะไม่ทำอะไรแล้วชีวิตนี้ก็คือกะขายข้าวทั้งวันทั้งคืน
เอ้ย8 ชั่วโมงเราก็แบบหวังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่เปล่า
เอ้ยผมถามอะไรนิดนึงครับตอนทำนี่เออมีอันนี้ทำกับแฟนหรือเปล่าครับที่ทำข้าวขาย
เราก็ไปซื้อปลาไงเราก็ฟาร์มแค่สามสามอย่างไง
ไปกับแฟนหรือเปล่าครับอย่าเปลี่ยนคำตอบครับอย่าเบี่ยงคำตอบครับ
โอ้ใครจะพาฟาร์มไปกับคนอื่นเราฟาร์มต้องไปคนเดียวสิ
อื
อ๋อ
เรา
ม
แสดงว่าไม่
จะเอาคนอื่นไปถ่วงเราทำไมอะ
แสดงว่าไม่มีแฟนพาทำใช่ไหมครับอันนี้
โอ้ไม่เอาครับแฟนมีก็ต่อให้มีก็ไม่เอา
ฮะ ทำไมอ่ะ
ต่อ เอาไปคนเดียวมันก็สะดวกกว่าถูกปะ
แล้วถ้าเราเป็นลูกค้าคุณเนี่ยคุณจะเอาไหม
ค้าหรอ ได้สิ
เอาเงินไหมครับเลขอะไรครับเลขอะไร
กระเป๋า54ครับ
โห เข้ามาเร็วจริงครับ
โอ้โห
เข้ามาเร็วจริงครับ
หนึ่ง เออไม่เป็นไรถือว่าให้ผู้ชายละกัน
เอาผมให้เท่าไหร่อ่ะคุณผมให้คุณเท่าไหร่อ่ะ
ให้ไปหนึ่งเอง
เอาเหรอ
ดูดีดูดีแค่นี้เขาก็จะบิดข้าวเราและหนึ่งจานเองนะ
โอ้โหใครจะไปกล้าบิดครับเนี่ยน่ารักขนาดนี้
เฮ้ย
นี่ครับเนี่ยนี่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 
โอ้ เดี๋ยวแฟนได้ยินนะ
ฮะแฟนใครครับแฟนใคร
เดี๋ยวแฟนเองได้ยินนะ ไม่รู้แหละ
ผมไม่มีนะครับ
จริงว่า
จริงครับจริง
ไม่ใช่เขาเอาปืนมายิงเรานะอุ้ยน่ากลัวว่ะ
ไม่มีครับไม่มีผมเพิ่งเข้ามาครับผมเข้ามาที่นี่ครับน้องผมเพิ่งพามาครับผมไม่มีหรอกครับฟงแฟน
โหเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามาอยู่แก๊งด้วย
ใช่ครับน้องผมดึงมาเข้าแก๊งเลยถามมันดูครับ
ใช่เปล่าจริงเปล่าเนี่ยพวกเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
พี่ผมพูดอะไรก็เรื่องจริงหมดครับ
โห
ผมไม่รู้จะโกหกผู้หญิงไปทำไมครับนั่น
เองเองโดนค่าจ้างมาเท่าไหร่เองพูดมา
อุ๊ยพูดเองด้วยคุณเป็นเด็กช่างว่าเขาเนี่ยพูดเองพูดค่าเนี่ยคุณอยู่ยุครัตนโกสินทร์เหรอครับ
เฮ้ยมันออกจะน่ารักใช่ไหม
ไหนคุณลองพูดครับสิถ้าคุณไม่ลองพูดคะคุณลองพูดครับได้ไหม
พูดแบบสมัยโบราณ สวัสดีครับว่าไงครับเธอ
โอ้โห ฮะ
เฮ้ย
ไม่เอาครับแบบนี้ไม่เอามัน
เอ้ย
ไม่
สามคนอื่นสามคนอื่น
ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ ผมไม่ชอบแบบมันไปซ้ำคนอื่นเขาไงเรียกผมว่าอาจารย์โคฮีครับ
อะไรอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะเขาคือใครเหรอ สาวสาว
ผมเป็น
เอา
สาวเองใช่ไหม
ต้นไม้อ่ะนาย
เฮ้ยนายน่าจะแทงไหมเนี่ย
เนี่ยครับคือผมเป็นอาจารย์ของไอ้ส้นตีนเนี่ยครับไอ้ตัวตลกเนี่ย
ไม่กล้าแทงจอบจัด
ฮ่าฮ่าโดนบัฟว่ะ
มันเรียกผมว่าอาจารย์โคฮีครับ
ขอน้ำขอน้ำขอน้ำเยอะๆได้ไหมล่ะ
คืออะไรอ่ะ เรา
ผมเป็นอาจารย์
น้ำเยอะ
ไม่รู้จัก
มันไงผมชื่อโคฮีครับผมชื่อโคฮี
จริงตามเวฟ
เอาก็ขอน้ำเยอะๆได้ไหมล่ะให้น้องได้ไหม
อ๋อ
ตามเวฟไม่ได้ไม่ได้ตาม
ล่ะแดกไปเยอะละ
คุณชื่ออะไรนะคุณมะม่วงนะ
เวฟตามเวฟ
เออแล้วก็รอก่อนนะ
ชื่อมะม่วงครับ
รอบนะบอล
หวานไหมครับหรือว่าเปรี้ยว
มาครับผม
เรา
เออวันนี้น่าจะได้ริเวอร์มา
โหคิดคิดภาพเอาละกัน
หรือว่า เปรี้ยวหรือว่าหวานหรือว่ามันครับ
เป็น
ก็เหรอครับริเวอร์
น่าจะออกมาทางเปรี้ยวครับ
โอ้โหเปรี้ยวจริงหรือเปล่าครับ
ดีเลยครับ
จริงเหรอครับถ้าเปรี้ยวอย่างนี้ต้องจิ้มกับพวกแบบน้ำพริกแบบพริกเกลือไหมครับหรือว่าแบบเปรี้ยวอยู่แล้ว
ไป ไปนี่น้อง
ก็เปรี้ยวอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ต้องจิ้มเลยเหรอครับไม่ต้องเพิ่มความแซ่บเลยเหรอ
กินยังไงก็เปรี้ยวอ่ะ
ไม่ต้องเพิ่มความแซ่บเลยเหรอ
โหไม่ครับแค่นี้ก็แซ่บอยู่แล้วอุ๊ย
โอ้โหแซ่บจริงหรือเปล่าครับเดี๋ยวขอนัด
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกโถมาหลอกถามอะไรเนี่ย
ดูสคริปต์หน่อยนะครับว่าสคริปต์ไหนนะครับเดี๋ยวขอนัดดูสคริปต์หน่อยนะ ว่าสคริปต์อยู่แถวไหนเอ้า
ไม่ได้ครับ สัก
นึกว่าจะแบบมีนัดดูสคริปต์หน่อยครับนึกว่าจะมีแบบนั้น
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับความลับ
เอาแสดงว่ามีอยู่แล้วนะน่ามีอยู่แล้วนั่นน่ะ
ไปได้แล้วพี่ไปได้แล้ว
มีอยู่แล้วนั่นน่ะโอ้โ
อะไรอ่ะคืออะไร
ไป
ห
อ่ะ
โอ
ไปไป้ไปผมบอกเลยไปเลย
ไปดีกว่า ไปดีกว่าผมว่า
อะไรอ่ะคืออะไรเอาใหม่ดิเอาขออีกรอบดิ
เอา มีอยู่แล้วหรือเปล่าครับคุณเนี่ยอย่ามาหลอกให้เราดีใจมาคุยกับเราให้เราซื้อข้าวแล้วก็มาจากไปเนี่ยนะหรือเปล่า
มีอะไรอ่ะมีอะไร โหข้าวจานเดียวแค่นี้ต้องหลอกกันได้วยหรองง
ปักหมุดที่ไหนครับอันนี้
ปักหมุดคืออะไรอะ
ปักหมุดนะครับปักหมุดแบบ
ผักหมุด
ปักหมุดนะครับ
อะไรอะอุ้ยลุง ลุง
นั่นไง
นั่น
ลุง
ไหนบอกเป็นคนเดียวไหนบอกมาคนเดียวดูดิ
มาถือไม้แล้ว
เอ้ยก็เรามาขายข้าวอยู่กะหลาดเนี่ย
ไปเดี๋ยวว่าไง
ลุง
ได้ยิน
เออลุงครับลุง
เขาสัมภาษณ์หนูแบบโหน่ากลัวมากเลยอะดูดิ
ลุงครับลุงครับไอ้น้องคนนี้มีแฟนยังครับ
รุ่งครับรุ่งฮัลโหลครับรุ่ง
เพราะ ไม่รู้เลยต้องลองถามเขาดูครับ
อันนี้ลุงอยู่แก๊งอะไรครับลุง
โอเคครับ
เห็น
ไม่มีครับไม่มีเป็นประชาชนครับ
เขาชื่อมะม่วงจริงป่ะครับคนนี้
แม่เขาชื่อมะม่วง
เขาดูแบบคือผมจะเชื่อได้ไงครับเพราะว่าเขาเป็นแม่ค้าเขาก็พูดแบบหวานไป
เขา
จริง
ว่าหนู
เรื่อยอ่ะเขา
จริงจริง
โกหกอะลุง
ก็หวานไปเรื่อยอ่ะเขาปากหวานไปเรื่อยอ่ะ
จริง ขอดูบัตรนะครับพูดสิ
เขาก็ปากหวานไปเรื่อยอ่ะ
เฮ้ยปากหวาน
มะม่วงก็บอกเขาไปเลย
อ๋อเขาจะหลอกดูของเขาจะหลอกดูชื่อหนูอะลุง
ฮะไม่เคยหลอกดูนะครับยังไม่ได้หลอกดูอะไรเลยนะ
ดูดิ
เฮ้ยดูอะไรอ่ะฮัลโหลพูดแปลก
เขาจะหลอกดูชื่อหนูอะ
แล้วคุณจะนั่งทำไมครับคุณจะนั่ง
เออบอกเขาไม่ชื่ออะไร
แก้ชื่อทำไมต้องหลอกดูครับ
ทำไม
งงก็บอกว่าชื่อมะม่วงเขาก็ยังไม่เชื่อดูดิ
อ้าว แสดงว่าไม่บริสุทธิ์ใจเพราะว่าถ้าเกิดชื่อมะม่วงก็ต้องให้ดูได้
โอ้ต้องโชว์บาทเหรอ โชว์แป๊บหนึ่งละกันไม่ได้ดีโชว์แป๊บไม่ได้ดี
ถูก
ก็จะขึ้นตลอดไป
เอ้า
หมายถึงบัตร
ไอ้วันนี้ขายข้าวให้หมดเลยว่าอยู่แถวๆนี้
ขายหมดแล้วเนี่ยดูดิ
อ๋อ
โอ้โหโอเค
ๆว่าแต่สคริปต์อะไรอ่ะ
เราก็เป็นได้แค่ลูกค้าเนาะ
อะไรคือสคริปต์คืออะไรคือสคริปต์ลุง
แสดงว่าเขายังใหม่
เอาแสดง <laughs>
เอามะม่วงสู้ๆนะเดี๋ยวไปเจอกันต่ออ่ะ
โอ้ยลุงอย่าเทหนูดิ
เอาแสดงว่าคุณ
สคริปต์คืออะไรอะสคริปต์ใช่เราเป็น
เพิ่งมานี่เหรอคุณเพิ่ง
newbie ครับเราเป็นผู้เล่นใหม่เพิ่ง
เอาดีๆเขาเอาดีๆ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 
หัดเล่น FiveM ใหม่นะครับ
ไอ้ยงั้นต้องพาเขาไปจบแคปพี่แจ็ค
ไปไปครับไปจบคงจบแคปไหมครับถ้างั้น ไม่เอาค่
ไปไหมครับไปไหม
ไปได้หรอ
ะ
ไปได้ครับไปได้
เรา
เดี๋ยวผม
ที่ว่างอยู่ที่หนึงครับ
จะไม่โดนปล้นใช่ไหม
เดี๋ยวพาไปปักหมุดจบแคปไงครับปักหมุดจบแคปไงว่า
ไม่ได้ครับ
location อยู่ไหน
แบบหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
พี่ขอเพลนหน่อย1130
แป๊บหนึ่งได้ไหม
เรียกอะไรนะ
1130พี่ว่าเขาใหม่จริงปะ
แต่ ไม่ใหม่หรอกเชื่อกูดิ
ใหม่ผมว่าใหม่เขาดูแบบเหมือนพวก
ตั้มอย่ามึงอย่าหลงมารยาหญิงได้ป่ะไอสัตว์
ไม่ค่อยรู้เรื่อง ผมไม่เมียแล้วไม่เป็นไรพี่ผมไม่หลงหรอก
เออก็มึงยังหลงอยู่เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ผมไม่หลง
โอ้ยล่าสุดแจกสัตว์กันแล้วงง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ นี่คุยกับ ลูกศิษย์ก็เป็นไงแล้วครับ
อะไรอะ
แต่มันต้องคุยกันหยาบคายนิดนึงครับมันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วมึงไม่ขึ้นมาล่ะ
อ๋อผมเหรอมาหนึ่ง
ฟิกน้อง
เออ ผมเหรอ
สรุปว่าคุณมีไหมครับเนี่ย
มีอะไรครับ
มีแฟนครับเอาตรงๆอะ
ไม่มีครับ
ทำไมถึงไม่มี หรือว่าเลือกครับ
อะไรอะเลือกคืออะไรทำไมต้องเลือกครับไม่เลือกครับ
อ่ะไม่เลือกสักหน่อยเหรอฮะ
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าฟาร์มอย่างเดียวเลย
นี่คุณชื่อจริงชื่อโรเบโต้ป่ะครับอันนี้
โอ้โหใครใครนี่
พี่
<laughs>
คล้ายๆอยู่นะพี่
โรเบโต้หรือเปล่าครับอันนี้ import จากยุโรปหรือเปล่า
ใครอ่ะ ไม่รู้จักโห
<laughs>
เออแต่ว่ายังไม่ได้ตอบคำถามพี่ผมเลยนะครับ
คำถามอะไรอีกโปก็ถามเยอะเกิน
แล้วหรือว่ามีแฟนไหมครับไม่มีเนาะ
ไม่ครับ
แล้วเมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่จะเปิดใจคุยคนอื่นเขาสักน้อย
ว่าไงครับ
โอ้โห
เราคุยกับลูกค้าแล้ว
โอ้โห โอ้โห
ของเราคาดู
เขาบอกแล้วเขาไม่ได้ขายแค่เรา
เอาเถอะเดี๋ยวพาเขาไปส่งที่เดิมเหรอเหี้ยมันทางของเขาอะไม่ใช่ทางของเราเว้ยตรงเนี้ยบอกเลย เขาไม่ค่อยอยากคุยกับเราเท่าไหร่เว้ยน้องดู
เอ้ย
ตั้ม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 อย่าเหี้ยตั้มตั้มเดี๋ยวเขาเกลียดเราตั้มอย่า
อย่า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  อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวเขาเกลียดเราไอ้เหี้ย
โอเคโอเคโอเค
อย่าอย่า
พอพี่ทำแบบนี้แล้วพี่ดูแบดพอยัง <laughs> ก็เขามีผัวแล้วผมไม่อยากคุย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาเกลียดเราไอ้สัตว์ เดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวไม่ ไอ้สัตว์เดี๋ยวเขาเจอผมลิขิตไอ้เหี้ย
รออะไรอ่ะ ก็เราตั้งเดซินี่เขาไง
พวกเชียนี่แม่งสร้างผมลิขิตเองด้วยไอ้สัตว์กูบอกให้
อุ้ยอะไรคือจะบิดกันได้ลง
ไม่ใช่ครับ ผมไปแวะดูหน้าปากซอยมาว่ามีตำรวจหรือเปล่า
เอ้าเราไม่จบกันอ่ะ เย็นยัง
ที่ดังกว้าง ไม่
มึงทำเพื่ออะไรอ่ะตั้ม
เออนั่นแหละ มันจะได้เร็วไง
รถมันก็ รถมันก็ดี
มันจะได้ มันจะได้ลงขึ้นไปไวๆไงผมชอบ
โอ้
อ๋อ
โอ้ยนักเก็ตปลาแล้วกันนะ
คุณไม่ใช่โรเบโตใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
เอาดีๆ
อะไรคือโรเบโต้นะ
อันนี้
อะไรอ่ะ
โรเบโต้ไง
ไอ้ตั้มแต่เขาบอกว่า
คืออะไรเล่า
ที่เท่ๆอ่ะที่เท่ๆอ่ะ
เขา อันนี้ผมเดานะผมเดาอายุคุณน่าอายุประมาณ24
ให้รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่บอกหรอกไม่บอกหรอกไม่บอกหรอก
ใช่ไหม
24อะไรเองไปจำข้อมูลใครมา
21
โอ้ย21อุ้ย ไม่บอกหรอก
เอ้า
ตัวกูมันเป็นพวกเหล็กไหลป่ะว่าคนเป็นเฮียอะไรชอบขับรถชนวะ
แล้วทำไมคุณถึง
ผมว่าประมาณ
ทำไมคุณถึง ยัง
ทำไมครับ
ทำไมคุณถึงยังโสดคุณเพิ่งเลิกกับแฟนหรือว่าคุณยังกำลังคุยกับคนใหม่อยู่หรือว่าอะไรครับตอนนี้ผมจะได้เข้าใจคุณถูกไง
งง
ผมจะได้ทำตัวใส่คุณถูกไง
ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้เปล่า
เอ้าคุณคือคุณจะอันนี้เหรอ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
พี่แจ็คพอได้แล้วพี่เรารู้แล้วเรารู้แล้ว
อะไรอ่ะ
กูดาวน้อง
ให้เขาไปจกสิ
เราไม่เข้าไปจกอ่ะ
ผมกูดาว
ผู้ดาวผู้ดาว
กูดาวครับ
ผู้เดาอะไร
กูว่าเขาชื่อสมชายว่ะจริงๆอะ ตามตาม
ปล่อยปล่อยเขาเลยอันนี้ผมพูดจริงนะปล่อยเขา
ตาม
ปล่อยเขาไปเลยผมไม่อยากคุยกับ
ไอ้เฮียมึงอย่าเฮียตั้มไม่เอาไปส่งเขากระดาษก็ได้จกเสร็จก็ไปเอากระดาษก็ได้ตั้มอย่าเฮีย
ผมไม่อยากคุยกับเขาแล้วพี่แจ็ค มาเฟียพี่
ไอ้เฮียตั้มอย่าเฮียไอ้สัตว์ไอ้ตั้ม
เรามาเฟีย เรา มาเรา
ไปรับข่าวไอ้สัตว์
มาเฟีย เอาดีๆ
ไปเฮียเออไอ้เฮียผู้หญิงนะไอ้สัตว์
เอางี้พี่ตอบเอางี้เอางี้เอางี้ถ้าเกิดเป็นผู้ชายพี่จะช่วยไหม
เออเป็นผู้ชายก็เราก็คุยได้ทำไมกูยังอยากมีเพื่อนเป็นเพศสามอยู่เลยตอนเนี้ยกูอยากมีเพื่อนเป็นแบบ
โอเค โอ้
เพศที่สามที่คุยเก่งๆอ่ะมีปะที่เนี้ย
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวหาเอา
ไม่ได้ทิ้งครับผมไปเติมน้ำมันครับมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
งง
ดูต้นทางว่ามีโจรหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ไปสักไกลเลยนะ
เอ้า ทำไมคุณดูแบบเหมือนแบบอมยิ้มตลอดเวลาเวลาพูดอะครับเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อไปไหนก็โดนแกล้งว่ะขอกลับที่เดิมแล้วกัน
เอ้า กลับไหนครับกลับไหน
ตลาดกลางครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมคุณไม่ใช่ประสิทธิโชคใช่ไหมครับ
<laughs> ไปอีก
<laughs>
<laughs>
โอ้ยเราปวดหัว
โอ้กูปวดหัวกูปวดหัวเอ้ยชิบหาย
ที่ไปชนเขาทำไมั
โทษคร บ
ลงไปขอโทษเขาเร็ว
มันไม่ใช่ที่จอดครับถ้าเกิดให้ขอโทษผมจะฆ่าเขา
คุณไม่ใช่ชื่อภาคินธินกรใช่ไหมครับ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่เสียงคุณคุ้นอยู่นะเสียงคุณเหมือนคน
โอ้ จะไปคุ้นอะไรเราแบบนานๆทีมากระดาษกลาง
เสียงคุณ เอ้าแล้วคุณปกติอยู่ไหน
อ้าวปกติ อยู่กับแฟน
ปกติอยู่ที่ฟาร์มครับ
เอาแล้วคุณจะขายข้าวผมไหมทุกวันเนี่ยวันละกล่อง
แล้วก็ฟาร์มทุกวันครับ
จะขายไหม
แต่เราขายไม่ขายแล้วแต่อารมณ์
โอ้เอาละเหอะเล่นตัวก็เอาเถอะครับไม่ต้องเอาหรอกเนาะตังค์อ่ะเล่นตัวไปต่อไปเถอะเอาไปขายคนอื่นเถอะแล้วแต่เหอะแล้วแต่พูดขนาดนี้แล้วก็แล้วแต่
งง
ไปตามน้อง
เออไอ้ไม่ขอเบอร์เขาหน่อยเหรอ
โอ้อย่าเลยน้อง
ออกมาทำไมเดี๋ยวถ้าเกิดเขาอยากให้เดี๋ยวเขาให้เองและก็อย่างหนึงอะผมนี่คิดอะมันสร้างไม่ยากอย่างที่กูบอก
เนี่ย ตามอย่าเหี้ยดิสัตว์
อะไรผมก็บอกว่าผมลิขิตมันสร้างไม่ยากนี่ก็เรื่องจริงถูกปะล่ะ
เออก็ถูกก็ถูกก็ถูก
รู้เหรอเอ้ยบิ๊กมึงยังเด็กนะน้อง
เอ้า
อันนั้นไงกูว่าแล้วผมขับถูกนะผมขับถูกแล้ว
โอ้โห